มันอยู่คู่กับศรัทธามีศรัทธาก็มีกำลังใจ
พบกับช่องมุกกี้นะคะ วันนี้เรามาทำบุญนะคะ มาพบกับปู่นะคะ
นี่
ที่นะคะ
ดังนั้นลูกหลานทั้งหลายจึงทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ศาลาบุญช่วยนะคะอาสม เนน ธาตุพุทธนะคะ
เดินทางมากราบไหว้ปู่ฤาษีพรหมเทพ
สาธุสาธุค่ะ
เดินทางมากราบไหว้ขอโชคจากหลวงพ่อท้าวเวสสุวรรณ ขอโชคเจ้าแม่ตะเคียน ขอโชค เจ้าสัวเฮง
สวยงามมากนะคะ ซุ้มโอ้โหสวยงามจริงๆ
ขอให้ทุกท่านจงมีศรัทธา และความตั้งใจ ที่จะมาเติมเต็มสิ่งนั้นๆเข้าสู่กายของเรา
พระนครศรีอยุธยานะคะ
อันนี้คือเรื่องจริง ถ้าอยากโยมเดินทางมาแล้วหลอกแหละ
ตรงนั้นมีสิ่งหนึ่งคู่นะคะท้าวเวสสุวรรณนะคะ
ก็ไม่ได้อะไร
พ่อท้าวเวสสุวรรณ
นะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้เป็นสถานที่สร้างมาเพื่อความศักดิ์สิทธิ์
ตรงนี้เป็นอาสมของปู่ฤาษีนะคะ พ่อปู่นะคะ นี่ก็คือปู่ของเรานะคะปู่ชีวกโกมารภัจจ์นะคะ
เพื่อเป็นพุทธบูชาเชิดชูครูบาอาจารย์
สาธุสาธุนะคะ
เป็นสถานที่ที่
วันนี้ลูกขอมากราบปู่แล้วขอให้ลูกนะคะ
นอบน้อม
หายป่วยนะคะ ในสิ่งที่
วันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์
เสียงหายก็กลับมาแล้วด้วยบุญของปู่นะคะ
ดังนั้นใครจะเดินทางมา
วันนี้ลูกมากราบปู่แล้วสาธุสาธุ
หรือใครจะไม่เดินทางมา ไม่สำคัญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เดี๋ยวก็คือสวนคล้ายๆสวนโมกนะคะ
ก็ศักดิ์สิทธิ์ของท่านอยู่แล้ว
<laughs>
มันก็เหมือนกับสวนผลไม้
โอเคสวนสไตล์ญี่ปุ่นเนาะ
ใครไปเก็บ
ของปู่ชีวกโกมารภัจจ์นะคะ
ก็ได้กิน
แล้วหน้าซุ้มตรงนี้นะคะ
ใครไม่เก็บก็ไม่ได้กิน ถ้ากินมันจะตกหล่นล่วงเน่าเละเทะ อาหารทุกสรรพสัตว์ ก็มีคุณค่า
เราก็ชมไปเรื่อยๆนะคะ นี่เป็นเหล่าเทพเทวานะคะ ทั้งหลายนะคะ
ศรัทธาญาติโยม
ตรงนี้เป็นด้านหลังของปู่ฤาษีนะคะ
อันนี้ศรัทธาไม่มาไม่สำคัญหรอกลูก
ปู่ฤาษีเนน เทพเทวาทั้งหลาย
คนเดินทางมา
นี่รอยพระพุทธบาทนะคะ
คนไม่เดินทางมา ก็ไม่สำคัญ
แล้วก็ด้านหนูจะเป็นนะคะ
แต่สำคัญที่ว่าท่านเดินทางมาแล้ว
พุทธมุนีนะคะแล้ว พระพรหมนะคะ
ลูกมีใจศรัทธา
และ
ไม่ต้องทำอะไรให้เป็นก็มีศรัทธา
เจ้าสัวนะคะ กุมารเจ้าสัวมหาเฮงนะคะ
ก็ศักดิ์สิทธิ์
กราบขอพร ขอให้เฮงๆกันได้นะคะ ทุกท่าน อันนี้องค์พระพิฆเนศนะคะ
หลายๆคนเดินทางมา เพื่ออยากจะเก็บฤาษีเณร
นี่ทำจินดามณีนะคะ เรากราบ
สุดท้ายพอเจอฤาษีเณรท่านประทานให้
พระพุทธองค์เรียบร้อยแล้วนะคะ
เสียใจอีกบอกหญิงน่ากลัว
พระธรรมมุนีนะคะ
ไม่ได้หยิ่งหรอกลูก
สวยงามมาก
เพราะอยู่ในสถานที่นี้เนี่ย มันมีสิ่งที่เก่งและดีกว่าฤาษีเณร
กุมารน้อยนะคะ ตรงนู้น
ก็คือครูบาอาจารย์ จากนั้นลูกหลานทั้งหลาย ท่านมาถูกทางแล้ว
แล้วก็นะคะเราก็จะมาชม
ท่านมาหาครูบาอาจารย์
พญานาคนะคะ สีขาวและสีทองสวยงามมาก
ท่านมาหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
องค์พญานาคนะคะพญานาคนาคราชนะคะ
เชิญเลยครับท่านที่เดินทางมาถึงอาสมฤาษีเณรแห่งนี้แล้วกราบเรียนเชิญเดินขึ้นด้านบนก่อนนะครับ
สวยงามมาก นี่ปู่ฤาษีเนรนะคะ
กราบไหว้องค์บรมครูปู่ฤาษีพรหมเมธที่อยู่ด้านบนนะครับ
นี่ปู่ฤาษี
ด้านบนเป็นองค์จำลองปู่องค์ใหญ่นะครับ
ก็สวยมากเลยนะคะ
กราบไหว้ด้วยพานฟักทองนะครับ มาร่วมทำบุญกราบไหว้ องค์ปู่สร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับ
โอ้โหอันนี้คืออาสมสำหรับ
ขอพรขอบารมีขอโชคขอลาภ
ขอให้ลูกมีโชคลาภนะคะปู่
กราบไหว้องค์ปู่เสร็จแล้วนะครับ ท่านใดจะปิดแผ่นทองก็กราบเรียนเชิญนะครับ แล้วก็ อย่าลืมดูตัวเลขนะครับ
โอเคก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดู
กราบไหว้ปู่เสร็จแล้วลงมาสู่ด้านล่างนะครับ
มีร้านข้างๆขายอาหารตรงนั้นเป็นถ้ำนะคะ
กราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณ
เพื่อนๆจะเข้าไปก็ได้นะคะมีควายมี
นะครับก้าวหน้าไหว้น้องกุมารทองเจ้าสัวเฮง
ปู่ฤาษี ทาง 108องค์มีสิงห์เห็นไหมมีเยอะแยะเลยนะคะ
ไหว้ องค์พระพิฆเนศนะครับ ไหว้
ขอโชคขอลาภกันได้เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนดีกว่านะคะ
แม่ตะเคียนทอง